อันนี้คือแครอทนะคะ อันนี้คือ cabbage หรือว่าผักกาดนะคะกะหล่ำที่มันห่อใหญ่ๆของฝรั่ง แล้วก็หัวหอม นะคะ ต้นหอมที่เรากินแล้วกิกกี้ก็ตัดโคนมันมาแล้วกิกกี้เอามาปลูกคือรากงอกแล้วเนาะจะเอามาลงกระถางประดิษฐ์ของเรานะคะ ก็จากวัสดุที่เหลือใช้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้คือทดลองปลูกนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาตามดูไปด้วยกันเนาะ อันนี้คือเอาเขาแช่น้ำไว้จน มันเน่าแล้วค่ะ หัว ผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวกิกกี้ตัดออกแล้วก็เอาเขามาแช่น้ำรากก็เริ่มงอกแล้ว แต่ตัวนี้เน่าจะเอามาลงกระถางเหมือนกันนะคะ จะปลูกไปเรื่อยๆดูซิว่าดอกเขาจะออกได้ถึงไหน แล้วก็มันจะมีต้นเล็กต้นน้อยแบบนี้ด้วยค่ะ ทุกคนกิกกี้จะดูว่ามันออกมาได้ถึงไหนนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันนะคะ จะอัปเดตให้ดูทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวไปประดิษฐ์กันค่ะ น้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะใส่ดิน ทำไมไม่รดน้ำบนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวแมลงดำๆมันจะมาไข่บนดินเราได้ค่ะ ก็เลยรดน้ำตรงนี้ให้รากเขาดูดขึ้นไปนะคะ ทำแบบนี้ครบทั้งหมด เดี๋ยวไปเติมดินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราได้ดินใส่กระถางต้นไม้ กระถางต้นไม้รูปหัวใจประดิษฐ์เราแล้วนะคะ กิกกี้ก็จะมาใส่นี่เลย แครอทนะคะ ต้นแครอทกิกกี้หั่นจากหัวมันแล้วก็ทิ้งลงไปเลย มันก็เกิดเฉยเลยนะคะทุกคน มาเรามาทำกัน มาย้ายเขาลงแปลงเนาะ คือไม่มีความปราณีตปราณีอะไรเลย ดูนะคะ เขามีรากเล็กๆแล้ว เราก็จะเอาอันไหนกระถางยาวๆ จะขออันนี้ ยาวๆนะ เพราะเขาต้องการหัวไง เจาะรูเขาลงไปแล้วก็เอาต้นเขาลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ปิด แล้วค่อยเอาดินมาใส่อีกนะคะ ถ้าดินเราไม่พอเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ละ ได้ต้นแครอทแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาทำการอันนี้ อะไร ผักกาด ผักกาดนี้ก่อน นะคะ อันนี้กระหล่ำกิกกี้เปลี่ยนน้ำมันเลยเหี่ยว จะรีบเอาลงแล้ว นะ เจาะรู เจาะรูให้รากเขาลงไปเนาะ รากจะได้ชอนชัยลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะเกิดไหม ตายไปแล้ว หนึ่งอันนะคะ นี่คือผักกาดขาวนะคะ เอาหัวตัดแล้วก็แช่น้ำไว้เลย เดี๋ยวค่อยเอาดินมาใส่เพิ่มเนาะ เดี๋ยวเอาดินมาใส่เพิ่ม และนี่คือพระเอกของเรา กิกกี้จะใส่ต้นหอมค่ะ หอมก็คือหัวหอมที่เราตัดออกไปแล้วนี่แหละ มันเกิดมาแล้ว ก็เอาใส่ลงไปจิ้มลงไปเลย ปลูกง่ายเบอร์นี้เลยค่ะ ประหยัดด้วยเนาะ นี่แหละ ลงไปเลย กระถางประดิษฐ์เรานะคะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ไปให้คนอื่นด้วยนะคะ กระถางประดิษฐ์แถมได้รูปหัวใจด้วย โอเคค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ขอดินใส่ก่อนนะคะ ครั้งแรกก็ขอรดน้ำแบบนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะเติมเอานะคะ เพราะว่า เดี๋ยวแมลงมันจะมา กัดกิน เอ้ย แมลงจะมาไข่ในน้ำเรา ในดินเรา นี่ค่ะ กระถางรูปหัวใจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากเอาไปทาสีก็ได้ค่ะ